ตอนนี้สถานการณ์ไข้หวัดใหญ่ในบ้านเราน่าเป็นห่วงมากนะครับ เรียกว่ารุนแรงกว่าที่เราเคยเจอมาเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ว่าตัวเลขจริง ๆ มันเป็นยังไง กระทบกับใครบ้าง และที่สำคัญที่สุดเลย เราจะป้องกันตัวเองกับคนที่เรารักได้ยังไง ไปหาคำตอบพร้อม ๆ กันครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพรวมกันก่อนเลยนะครับ ดูตัวเลขนี้สิครับ เกือบจะล้านคนแล้วนะ นี่คือจำนวนผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่สะสมตั้งแต่ต้นปี คือมันเป็นตัวเลขที่น่าตกใจมาก แล้วก็บอกเราชัดเลยว่า ไวรัสมันแพร่ไปในวงกว้างขนาดไหน แล้วที่น่าเศร้าไปกว่านั้นนะครับ คือมันไม่ใช่แค่ป่วยไง แต่มันมีคนที่ต้องเสียชีวิตจากการติดเชื้อด้วย 100 คนครับ นี่คือจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมด ทุกตัวเลขคือหนึ่งชีวิตที่ต้องเสียไปนะครับ มันย้ำเตือนเราเลยว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ย ไม่ใช่แค่หวัดธรรมดาธรรมดาเลยนะ แต่อันตรายถึงชีวิตได้จริง ๆ พอเห็นตัวเลขแบบนี้แล้วคำถามสำคัญก็คือ เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมการระบาดครั้งนี้มันถึงได้ดูรุนแรงขนาดนี้ล่ะครับ โอเค เรามาเริ่มเจาะลึกข้อมูลเพื่อหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลย โอเค ในส่วนแรกนี้เรามาดูรายละเอียดของการระบาดกันก่อนเลย ว่าไอตัวการหลักเนี่ยมันคือเชื้อสายพันธุ์ไหนกันแน่ แล้วภาพรวมตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ตรงนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ คือพอเราไปดูข้อมูลสายพันธุ์เนี้ยจะเห็นว่าถึงมันจะมีเชื้อไข้หวัดใหญ่หลายตัวที่ระบาดอยู่ แต่มีตัวเดียวเลยที่เป็นตัวการหลักของงานนี้นั่นก็คือสายพันธุ์ A/H3N2 ครับ คือกินสัดส่วนไปตั้ง 76%ของผู้ป่วยทั้งหมดเลยนะ และถึงแม้ว่าแนวโน้มผู้ป่วยภาพรวมอาจจะดูเหมือนเริ่มลดลงนะ แต่ก็ยังวางใจไม่ได้เลยครับ เพราะว่ามันยังมีการระบาดเป็นกลุ่มก้อนในที่ที่คนอยู่กันเยอะๆ อย่างต่อเนื่องเลย ซึ่งแปลว่าอะไรครับ แปลว่าความเสี่ยงที่จะติดกันยกกลุ่มเนี่ยยังสูงมากในที่แบบนี้ แล้วคำถามต่อมาก็คือ ใครล่ะที่ป่วย แล้วใครที่เสียชีวิต ส่วนนี้เราจะมาดูกันครับว่า ใครคือกลุ่มที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุด แล้วนี่คือข้อมูลที่ทำให้เราเห็นภาพชัดมากๆเลยนะครับ คือมันแตกต่างกันแบบสุดขั้วเลย กลุ่มที่ป่วยเยอะที่สุดเนี่ยคือเด็กๆครับ อายุ 5-9 ปี แต่กลุ่มที่เปราะบางที่สุดและเสียชีวิตเยอะที่สุด กลับเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ อายุเฉลี่ยของผู้เสียชีวิตอยู่ที่ 61 ปี มันบอกเราเลยว่าไวรัสตัวนี้เนี่ยมันส่งผลรุนแรงกับคนแต่ละช่วงวัยไม่เท่ากันจริงๆ น่ากังวลมากครับ เอาละครับ เรามาถึงประเด็นที่ผมว่าสำคัญที่สุดแล้วของการคุยกันวันนี้เลย มันเป็นจุดที่ทำให้เราเข้าใจเลยว่า อะไรคือปัจจัยเสี่ยงที่อันตรายที่สุดที่นำไปสู่การเสียชีวิต คือพอไปวิเคราะห์ข้อมูลของผู้เสียชีวิตทั้ง 100 คนนะครับ ก็พบว่า ใช่ โรคประจำตัวเป็นปัจจัยร่วมที่สำคัญอย่างหนึ่งแหละ แต่มันมีอีกปัจจัยหนึ่งครับที่สำคัญยิ่งกว่านั้นอีก แล้วก็น่ากังวลที่สุดในกลุ่มผู้เสียชีวิตเลย และนี่แหละครับคือคำตอบ ดูข้อมูลนี้สิครับ จากผู้เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ย 94% ครับ ไม่มีประวัติการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่เลย เป็นตัวเลขที่แบบสูงจนน่าตกใจ และมันก็ชี้ให้เห็นชัดเจนมากๆ เลยว่า การไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยคือปัจจัยเสี่ยงที่อันตรายที่สุดจริง ๆ และเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ คือใช่ 57%หรือว่าเกินครึ่งของผู้เสียชีวิตเนี่ยมีโรคประจำตัวก็จริง แต่จุดร่วมที่ชัดที่สุดของคนกลุ่มนี้ ก็ยังคงเป็นการไม่ได้รับวัคซีนอยู่ดีครับ ซึ่งมันบอกเราเลยว่าวัคซีนเนี่ยสำคัญมากๆนะในการลดความรุนแรงของโรค ลดการเสียชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว ดังนั้นนะครับ พอเรารู้แล้วว่าปัจจัยเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดคืออะไร คำตอบมันก็ชัดเจนเลย นั่นก็คือการป้องกันไงครับ อย่างที่ทางรองโฆษกได้ออกมาเน้นย้ำถึงแนวทางที่สำคัญที่สุดในการรับมือ นั่นก็คือการไปฉีดวัคซีนครับ โดยเฉพาะสำหรับกลุ่มเสี่ยง ในส่วนสุดท้ายนี้เรามาดูกันแบบชัดๆ เลยค่ะว่าไอ้7กลุ่มเสี่ยงที่รัฐบาลแนะนำให้ไปฉีดวัคซีนฟรีเนี่ยมีใครกันบ้าง นี่คือข้อมูลที่สำคัญมากๆนะคะ อาจจะเกี่ยวกับตัวเราเอง หรือว่าคนใกล้ตัวเราเลย กลุ่มเสี่ยงเหล่านี้เนี่ยสามารถไปฉีดวัคซีนได้ฟรีเลยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่เด็กเล็กอายุ 6 เดือนถึง 2 ปี ผู้สูงอายุ 65 ปีขึ้นไป ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง 7 กลุ่มโรค ไม่ว่าจะเป็นปอดอุดกั้น หืด หัวใจ หลอดเลือดสมอง ไตวาย มะเร็งที่รับเคมีบำบัดหรือเบาหวาน รวมถึงผู้ป่วยโรคทาลัสซีเมีย และผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง คนที่มีภาวะอ้วนมากๆ คือน้ำหนักเกิน 100 โล หรือ BMI เกิน 35 และสุดท้ายคือหญิงตั้งครรภ์ที่อายุครรภ์ 4 เดือนขึ้นไปครับ ถ้าเราหรือคนใกล้ชิดอยู่ในกลุ่มพวกนี้เนี่ย ควรไปฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุดเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาเนี่ย มันชี้ไปที่จุดเดียวกันเลย คือการระบาดของไข้หวัดใหญ่ มันรุนแรง และมันก็ใกล้ตัวเรากว่าที่คิดมากนะครับ คำถามสำคัญมันเลยไม่ใช่แค่ว่าเราจะป้องกันตัวเองยังไงแล้วล่ะ แต่มันคือเราพร้อมที่จะปกป้องคนในครอบครัวของเรา โดยเฉพาะคนที่เปราะบางที่สุดแล้วหรือยัง นี่แหละครับ คือคำถามที่เราทุกคนควรจะเก็บกลับไปคิดกัน